สวยคุ้มทุกคัน วันนี้นุชจะพาชม สี่ คันสวยๆเลยเริ่มต้น หนึ่งจุดแปด อี และ หนึ่งจุดหก โฉม All New และ Minor Change วันนี้นุชจะพาชม สี่ คันนี้บอกเลยได้ไปทั้ง สี่ คันคุ้มค่าคุ้มราคาเริ่มต้น ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท ไปดูรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์รถมือสองกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับนุชที่สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ ตัวรถ Altis นะคะ ให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะ สี่ คันนะคะ บอกได้เลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวโฉม Minor Change นะคะ หรือว่าเป็นโฉม New นะ วันนี้นุชมีมาให้ สี่ คันให้ชมกันนะ และก็พามาดูกันนะคะว่าอาชีพนะคะแบบไหนออกได้หรือว่ารายได้ประมาณเท่าไหร่ออกได้บ้าง ควรใช้แบบไหนที่คุ้มค่าและราคาต่างกัน ถ้าเป็นลูกค้าจะใช้แบบไหน วันนี้นุชจะพาชม สี่ คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าทั้ง สี่ คันได้ไปคุ้มค่าทั้งหมดแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดตัวคันแรกกันก่อนนะคะสำหรับตัวคันแรกของเราเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะ พี่ท่านไหนที่กำลังมองหาภายในเป็นโทนสีดำอยู่นะวันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด เป็นโฉม Minor Change แล้วเรียบร้อยกระจังด้านหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะตัวโคมไฟใส่กริ้งสภาพสมบูรณ์เดิมโรงงานด้วยนะคะ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้รถ Altis ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ นุชแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ลูกค้าเห็นได้ชัดเลยนะ สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดตัวรถนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมานะ รถทั้ง สี่ คันที่นุชนำเข้ามาให้ดูวันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกคันเลยที่จะให้ดูวันนี้นะ ตัวนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ พี่ไม่ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโล ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเลย ภายในนะคะได้คุมโทนสีดำนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำด้วย คันนี้นะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ภายในคุมโทนสีดำสวยๆ เดี๋ยวนุชขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะคะอ่ะนี่นะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย multifunction สวยๆเลยนะคะ หน้าจอเชื่อมต่อ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม ได้ ระบบแอร์ปรับมือ สวยๆ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะสำหรับใครที่มองหาภายในสีดำอยู่ ต้องคันนี้เลยนะคะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวรถโครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลย สวยๆกว้างๆนะคะ นั่งด้านหลังสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนได้ไปนะคะ คุ้มเลยสำหรับคันนี้นะคะ ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามารถออกคนเดียวจบเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สิบแปด นะ สันเหลี่ยมคมๆรอบคันเห็นได้ชัดไฟท้ายเดิมโรงงาน พ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็สามารถออกได้เลยนะ ขอที่มีอาชีพชัดเจนนะคะ คันนี้ หนึ่งจุดแปด อี นะ ผ่อน เจ็ดพัน นะคะ สวยๆแบบนี้ ท่านไหนสนใจนะคะ กดติดตามนะคะ และก็โทรมาเบอร์โทรตามด้านล่างได้เลยนะ บอกเลยว่าทุกคันนะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อคันที่สองเลยนะคะ คันนี้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ กับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะ ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลย เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ รถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะ คันนี้ฝากด้วยนะ ใครสนใจจดทะเบียนมาหานุชได้เลยนะคะ หรือว่าเป็นคันที่สอง คันนี้เลยนะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ภายในนะคะ ได้เป็นคุมโทนสีเบจนะคะ ตัวนี้ปี สิบแปด ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน เช่นเดียวกัน นะ เจ็ดพัน แต่ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะ ตัวโครงสร้างบอดี้เนี่ยรอบคันเนี่ยเดิมโรงงานด้วยนะคะ สวยๆ ไฟหน้านะคะ เป็น multi reflector โคมไฟใส่กิ้งสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ไม่มีช้ำนะคะ เลือกได้เลยนะ จะเป็นตัว หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งจุดแปด นะคะ เรามีให้เลือกทั้งสองรุ่นเลยนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ จะได้เป็นคุมโทนนะคะ คันนี้เป็นสีเบจนะคะสำหรับภายในนะคะ เบาะหนังสีเบจแบบนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction มีมาให้ครบเหมือนกันเลยนะ เป็นแบบ push start มาให้แล้วนะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ จะได้เป็นแบบ push start มีกุญแจสำรองให้ หนึ่ง ดอก ตัว หนึ่งจุดแปด จะเป็นดอกไขนะคะ มีกุญแจให้เช่นเดียวกันนะคะ ภายในนะคะ สีเบจเดิม สวยๆ แบบนี้เลย เบาะหนังไม่มีช้ำ ตัวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ พี่คันนี้แนะนำเป็นหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวรถนะคะ ได้ห้องผู้โดยสารกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ นั่งสะดวกสบายไม่มีแออัดเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับใครที่อยากได้เป็นรถนะคะ ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะกับ หนึ่งจุดหก จี ก็ได้นะคะคันนี้นะหรือว่า หนึ่งจุดแปด เราก็มีสำหรับคันนี้นะคะ ขอรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเช่นเดียวกัน ออกได้คนเดียวจบเลยนะคะ หรือว่าจะไปวิ่ง Grab นะคะขับ ส่งพ่วงผู้โดยสารต่างๆเนี่ยคันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะลูกค้าหนูมาหาเยอะมากเลยนะ เอารถเอาติดนะคะ ไปรับส่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็ออกง่ายด้วยผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคันนี้ด้านหลังตัวรถสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ได้ชัดเลยไฟท้ายอยู่สภาพสมบูรณ์เดิมแบบนี้เลย ตาสัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ สวยๆอ่ะเดี๋ยวฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับตัวนี้พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่า ตอนนี้นะคะออกได้อยู่นะ ตอนนี้ออกได้อยู่นะสำหรับพ่อค้าค้าขายนะเดี๋ยวจะมีในส่วนของรายละเอียดตัวเดือนหน้าเนี่ยไฟแนนซ์นะคะเขาจะแข็งขึ้นนะสำหรับใครกำลังมองหารถมือสองอยู่นะคะรีบเลยนะภายในเดือนนี้ออกได้ออกนะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะแข็งขึ้นนะคะออกจะไม่สามารถออกได้เป็นบางอาชีพแล้วนะคะลูกค้าขาอ่ะคันนี้ย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Altis นะ หนึ่งจุดหก จี นะคันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน เช่นเดียวกันได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะสนใจสามารถแคปทะเบียนมาหานุชได้เลยนะ อ่ะต่อมาเลยนะคะสำหรับโฉมนิวของเราบ้างคันนี้ เซ็ตช่วงล่างมาให้ใหม่แล้วนะคะพร้อมหน้าใหม่สวยๆเลยนะคะไม่ล้ำสมัยแล้วนะสำหรับใครจะขับ Altis นะวันนี้ได้โฉม All New นะคะสวยๆแบบนี้มาหนึ่งคัน สำหรับตัวนี้นะคะได้เป็น Toyota Corolla All New Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ตัวรถสวยเดิมโรงงานนะคะไม่มีช้ำแน่นอนนะคะตัวรถสวยๆกริบๆมาพร้อมความดีไซน์ใหม่นะคะสวยหรูและคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะ เก้าพัน บาทได้ตัวรถโฉมใหม่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้แล้วนะคะดีไซน์ออกมาใหม่ได้สวยหรูมากๆเลยคันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโลนะคะราคา หนึ่ง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง อ่ะ สำหรับภายในนะคะดีไซน์ออกมาให้ใหม่แล้วเช่นเดียวกันเลยนะคะพี่พวงมาลัย multifunction ยังคงมีให้นะคะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดตัวลูกเล่นเครื่องเสียงด้านในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง นะเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม นะคะเชื่อมต่อรับสายวางสายได้ด้วยนะคะแล้วก็ระบบ Air Auto เกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยภายในนะคะได้เป็นโทนสีเบจนะคะเบจตัดดำได้เป็นเบาะหนังนะคะตัวเบาะหนังเนี่ย ดีไซน์ใหม่ให้เช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมสี ตัวสีน้ำตาลหรือว่าสีเบจนะคะตัดเป็นสี two-tone นั่นเองนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์เช่นเดียวกันรถหน่วยงานปลดระวางด้วยนะคะคันนี้บอกเลยได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้นะคะขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเลยลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่เดือนละแค่ ประมาณคันนี้นะคะตีกลมๆเลย เก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ เก้าพัน บาทขอรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะออกรถได้สบายๆเลยนะคะนี่นะคะตัวด้านหลังไฟท้ายดีไซน์ใหม่สวยๆสันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลยรอบคันกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมแบบนี้สวยๆนะคะใครสนใจนะคะกับ Toyota Corolla Altis All New หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะมาพร้อมความดีไซน์ใหม่ราคาคันนี้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยจำทะเบียนไว้เลยนะคะพี่เดี๋ยวคันนี้นุชย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะเป็นเครื่อง หนึ่ง จุดหก นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับทะเบียนนี้สวยๆเลยนะคะ หรือจะมาเป็นอีกหนึ่งคันนะคะ โฉมตัว All New เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ สวยเดิมสันเหลี่ยมฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลย นะคะ คันนี้ราคาจะถูกลงมาหน่อยนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน Toyota Corolla Altis All New หนึ่งจุดหก จี ปี สิบเก้า ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาประหยัดจงจากตัวคันที่สองเมื่อกี้ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ คันที่สามเมื่อกี้เนาะที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ สองหมื่น บาทนะคะ ได้โฉมเดียวกันเลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สันเหลี่ยมคมๆเห็นได้ชัดเลย กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมนะคะ คันนี้ปี สิบเก้า ไมล์ต่างกันแค่ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ไมล์ต่างกันหมื่นกิโล ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังก์ชัน ออปชันนะคะ ได้มาเหมือนกันเลยนะคะ ได้มาเหมือนกันภายในคุมโทนสีเอ่อเป็นสี two-tone นะคะ พวงมาลัยนะคะต่างๆ มีมาให้เหมือนกัน ต่างกันแค่เลขไมล์อย่างเดียวนะคะ ลูกค้าจะซื้อคันไหนนะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ ด้านหลังกว้างๆนั่งสะดวกสบายนะ นี่เลยดีไซน์ออกมาใหม่ ตัวรถไม่มีช้ำนะคะ เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะ ทั้งสี่คันที่นุชพาชมเมื่อกี้นะคะ เป็นรถหน่วยงานทั้งหมดเลยนะ บอกเลยว่าข้อดีของรถหน่วยงานนะพี่ สุดสุดดีเลยนะคือ เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานนะคะพี่เข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งาน เพราะฉะนั้นเรื่องโครงสร้างเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลย ไม่มีประวัติแน่นอนนะคะของเรานะ การที่จะนำนำรถเข้ามาที่เพชรยนต์สักหนึ่งคันเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเรามีการตรวจนะ รอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะ บอกได้เลยว่าไม่มีรถประวัติพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ทั้งสี่คันที่นุชพาชมวันนี้คุ้มทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโฉมก่อน Minor Change หรือว่าโฉม All New นะวันนี้มีมาให้สี่คันสวยๆ หรือว่าใครอยากดูรายละเอียดตัวไหนอีกเพิ่มเติมอยากได้ราคาไหน นุชนะคะมีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ คันเลยนะสำหรับ Altis แต่ว่าวันนี้นะคะมีมาให้ สี่ คันที่พาชมนะ มีตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด อี นะคะโฉม Minor Change นะ หนึ่งจุดแปด อี นะคะหรือว่า หนึ่งจุดหก จี และ All New สอง คัน หนึ่งจุดหก จี ทั้ง สอง คันราคาต่างกันแค่ สองหมื่น นะคะ ลูกค้าสี่ทั้ง สี่ คันนี้สนใจคันไหนอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ โทรหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ นี่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวย้ำกันอีกทีนึงสำหรับบริษัทนุชนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะถนนเสรีไทยนะพี่ถ้ามาไม่ถูกนะสามารถโทรมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจอยากออกรถ หนูมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วยนะมีไฟแนนซ์เซ็นถึงเอ่อเซ็นถึงหน้าบ้านลูกค้าด้วย หรือลูกค้าไม่สะดวกมารับรถเองนะคะ เรามีจัดส่งรถสไลด์ให้เลย นะคะสนใจคันไหนสอบถามรายละเอียดมาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างออกได้ทุกอาชีพเลยนะสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากดูรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์หรือว่าการออกรถสามารถโทรหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถมือสองนะคะหรือว่าอัลติสมือสองนะคะของบริษัทเพชรยนต์เข้ามาเรื่อยๆอีกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ